ถ้าเพื่อนๆนึกถึงแบรนด์ Windwear เพื่อนๆอาจจะนึกถึงเสื้อฮาวายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Windwear เนี่ยนะครับมีกางเกงด้วยนะครับผมนี่ครับ Windwear W Pants 2นะครับสี Japanese Denim เลยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยนะครับสีของมันเนี่ยสวยมากนะมันสีมันคล้ายๆกับสีของยีนญี่ปุ่นเลยนะแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยสบายมากนะครับสมกับเป็น Windwear นะครับผ้าของเขาเนี่ยมันก็เป็นผ้ายีนนั่นแหละเป็นผ้ายีนหนาอยู่ที่ 10 ออนซ์ด้วยกัน ตัวนี้ทางแบรนด์เนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อให้เหมาะกับการใส่กับพวกเสื้อฮาวายเสื้อแขนสั้นเสื้ออะไรแบบวันหยุดช่วงเวลา holiday ของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า ตรงเอวเนี่ยนะตรงกระดุมเนี่ยทำมาค่อนข้างแข็งแรงนะครับตัวซิปเนี่ยก็เป็นซิปของ YKK เลย รายละเอียดตรงเนี้ยนะตรงบริเวณเอวด้านหลังเนี่ยมันสามารถที่จะขยายได้แบบสบายๆเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่อะไรที่รัดๆอ่ะใส่แบบสบายๆอ่ะแล้วก็ดูกระเป๋าดีกว่ากระเป๋าของเขาเนี่ยตัดเหลี่ยมนะครับแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากกางเกงทรง biker pants นะเนี่ยผมชอบรายละเอียดตรงนี้ที่เขาแบบตัดเป็นลักษณะเหลี่ยมแบบเนี้ยนะครับออกมาดูสวยแล้วก็กระเป๋าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าตัดแบบตรงๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีโลโก้ Windwear อยู่สำหรับกางเกงทรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับสีแรกก็คือสี Japanese Denim นะครับทำมาจากผ้ายีน 10 ออนซ์ด้วยกันนะครับส่วนอันนี้นะครับคือสีดำครับสีดำเนี่ยจะเป็นผ้า ripstop ลายตารางแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จับดูมันก็จะเย็นๆดูระบายอากาศได้ดีนะดูเนื้อผ้าของเขานะครับเนี่ยจับออกมานะครับโอเคเลยก็แบบใส่สบายแล้วก็ตัวตารางของเขาก็ออกมาดูแบบค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดอยู่นะสวยงามมากนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งที่ผมชอบนี่สีเขียวมะกอกนี่ซึ่งสีเนี่ยมันก็จะให้ลุคแนวทหารทหารหน่อยนะครับก็อาจจะ match ในแนว military ได้นะอันนี้ใส่แล้วก็น่าจะเท่อยู่ แล้วก็เนี่ยครับโลโก้ Windwear ก็จะมีอยู่ด้านหลังนี้ ส่วนค่าตัวของกางเกงตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,390 บาทนะครับ แล้วก็กางเกงตัวนี้มันจะมีอยู่ 3 ไซส์เพื่อนๆ มันก็จะมี M L XL นะ อันนี้ก็ไปดู size chart เลยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือมัน adjust ได้อยู่แล้วนะครับ ตามลักษณะเอวของเรานะครับ เราก็เลือกเอวที่เหมาะสมนะ มันก็จะ flexible อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง fit pic ให้ดูนะครับเพื่อนๆ
Eakko.